ของเด็กก็ถูกกว่าดิ ของผู้หญิงของผู้หญิง
แล้วยังสิบ้านมัดแหละนั่นบอกขัว
นี่จ้านี่จ้า ตอบคอมเมนต์พี่แพทเลยไหนไหนโชว์เสื้อสวยหน่อยสิคะ ทำงานอยู่ค่ะกินข้าวอยู่จ้าอ๋อเหรอคะ อันนี้เป็น <laughs> งานตามงานของเราตามใจฉันเป็นองหง หัวตอกมาวังเทียง หัวตอกมาวังเทียงท่าน เอากัลยาไปขั้นพี่แพทก่อนอ๋อมีใครเข้ามาอีกเนาะ คนหลายๆว่าเป็นตาแสบดอก กินแบ่กินอีหยังนะกินแบ่ กินหมูดีกว่ามันจะมาทำกันเด็กๆของเด็กก็ถูกกว่าดิ ดูที่พี่แพทแดนไกลนะ ถ้าอยากได้คลิปเราขึ้นหน้าฟีดต้องขยับน้องก็จะลงเหมือนกันพี่แพทไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะน้องจะลงมาแล้วน้องก็จะไปในเมืองเหมือนกันจะไปซื้อผ้า ก็หนาโอ้ยแมนอยู่ดอก <laughs> โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม ไม่เห็นเลย ต้องใส่แว่นตาด้วย ทำอะไรคะเนี่ยน้องแกะ <laughs> พี่แพทพูดว่าพี่เชียนพี่สีมาอีกหนึ่งสวัสดีครับน้องวิเชียนอ้าวเหรอ ไปแล้วเหรอหนูจะเลื่อนดูได้ไหม สวัสดีค่ะ59เดี๋ยวดูสิ
โอ้เป็นหัวยุ้ย
ดูสิ เป็นหัวย้มเป็นรุ่นถูกนะ อันนี้ก็ของผู้ชายเหมือนกันแต่ว่าขอบคุณมากนะคะ ไปทำงานปกติก็ได้นะพี่แพทจ๋าขอบคุณมากๆเลย
เอ้าสุดละ100หนึ่งว่ะ
ไม่เราไม่ติดราคาเฉย
ก็เฮ็ดกินราคาหนึ่งเลย
มันเป็นไม่ใช่มันเป็นราคาเดิมเป็นราคาเดิม
ราคาเดิม100
มันจะเงียบ ก็เลยมีเวลามาไลฟ์ได้ ขอบคุณมากๆนะ ไลฟ์ไม่นานหรอกเปล่า จริงไหมเนี่ย ตาไม่เห็นเลย พี่แพทจ๋าพี่แพทหรือเปล่าเนาะ คอ เขาต้องรอ เขาจ้องเราอยู่อ๋อเหรอ เขาจ้องเราอยู่15หลักคือเขา ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายเมื่อวานว่าจะไลฟ์เนาะไม่ได้ไลฟ์เลยจัดผ้ายังไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ไลฟ์ มันนี่ก็เลยว่างมันนี่วันพุธ ทุกวันพุธจะมีตลาดนัด ถ้าตลาดนัดค่ะยาวไปค่ะนะคะพี่แพทขอเลื่อนไปขึ้นรถอ๋อขอบคุณค่ะพี่แพทไม่เป็นไรค่ะแป๊บจ้ะ จอดดัดทางก็อยากกินจริงๆเด้อ ส่วนมากหนูจะตอบคอมเมนต์นั่นแต่ว่าก็ตอบอยู่หรอกแต่ว่า เมื่อคืนโอ้ยจนถึงตีหนึ่งบ่ให้อร่อยนะคะคุณพี่แพท เดี๋ยวเอากัลยาไปขั้นก่อนพี่แพทจ๋าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะไปซื้อผ้าแป๊บหนึ่ง ประมาณ4 <laughs> โมงเย็นถึงจะ ถึงตลาด ขอบคุณมากๆนะคะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ปวดแอวเพราะท่านเศร้าอยู่ อันนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนี่ดูสินี่เป็นขีดๆด้วยอ่ะแล้วก็ถูกด้วย น้องชายแดนยังอยู่เปล่าเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าไปแล้วเหรอคุณแดนไกล ถึงเวลาหรือยังโอ้ยถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะพี่แพทหนูดูก่อนว่ายังไง มันอ่านไม่ได้เลยคอ เขาต้องรอ เขาจ้องเราอยู่อ๋อเหรอ เขาจ้องเราอยู่15หลักคือเขา
มันเป็น22 23เลย22หันบ่ได้มาเปลี่ยนกับอีก
อยู่ปะได้หรอเนาะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะได้ด้วยจ้าเด้อ เสื้อผู้ใหญ่แล้วพี่อยู่ด้านนู้นหรือเปล่า เสื้อสวย วัวผิดกฎพี่แพทไม่เอาหรอกเนาะขอบคุณมากนะคะพี่กินข้าวให้อร่อยนะพี่ กินข้าวให้อร่อยนะคะ เที่ยงมันบ่ายโมงแล้วเนี่ยพี่แพท อย่าเพิ่งเด้อพี่แพท <laughs> มีคนเดียวเข้ามาเป็นเพื่อน มีคนเดียว ยังไม่มีใครมาเลย ไลฟ์ไม่นานหรอกน้อยก็คือคริสต์มาสคริสต์มาสก็คือไป ช่วงมือคริสต์มาสที่ไม่ได้ไปเลยเพราะว่าล่อ ใส่ล่อนั่นสวัสดีสวัสดีค่ะคุณแดนไกลสวัสดีค่ะ ไว้เหรอ ใส่ไม่ชุดสวยอะ ใส่ชุดสวยไหม ชุดคริสต์มาสด้วยนี่ ไล่ทาพี่น้อง มีคนเขามาทุกไว้น้ำ แต่ว่าก็อ้วนเด้ขนาดนอนดึกอ้วนมากเลยตอนนี้นะ แต่ก่อนไม่อ้วนขนาดนี้เด้พี่แพท น้ำหนักขึ้นตั้งเยอะแหม ขอบคุณมาเป็นกำลังใจให้พี่แพทมาสองตาเลยพี่แพทน่ะ ขอบคุณมากเลยน้องก็จะลงแล้วนะพี่แพทจ๋า เดี๋ยวน้องจะไป4 26 24 25 26อ๋อ24 25 26 27 28มันจะมี5ตัวในแพ็คหนึ่งคุณมากๆเลย น้องหงก็เข้ามากำลังเว่าพื้นอยู่ กำลังเว่าพื้นน้องหงอยู่ว่าโอ้ยตั้งคากับบ่ได้อยู่ว่าเนาะ ว่าอยู่โอ้ยจะได้ตีหนึ่งบ่ตีหนึ่งหรือว่า6 ทุ่มประมาณ6 ทุ่ม คุยกับน้องนาที จน นอนที่พี่แพทพูดว่าพี่เชียนพี่สีมาอีกหนึ่งสวัสดีครับน้องวิเชียนอ้าวเหรอ ไปแล้วเหรอหนูจะเลื่อนดูได้ไหม สวัสดีค่ะตอบคอมเมนต์พี่แพทเลยไหนไหนโชว์เสื้อสวยหน่อยสิคะ ทำงานอยู่ค่ะกินข้าวอยู่จ้าอ๋อเหรอคะ อันนี้เป็นอยากกินจริงๆเด้อ ส่วนมากหนูจะตอบคอมเมนต์นั่นแต่ว่าก็ตอบอยู่หรอกแต่ว่า เมื่อคืนโอ้ยจนถึงตีหนึ่งบ่ผู้ใหญ่ สวัสดีครับเพชรยังครับ สวัสดีค่ะพี่วิเชียน ขอบคุณนะคะ เหมือนพี่แพทเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพท ดูตัวนี้สิ อันนี้ใหญ่ไปไหม
เอาผู้หญิงหรือผู้ชายเลย
ผู้ชายตอบคอมเมนต์ให้หมดเลยเหมือนพี่แพทว่านั่นแหละ ขอบคุณมากเลยมาให้ความรู้ด้วย แล้วก็น้องก็ไม่รู้ด้วยว่าคำว่า15หลักพี่แพทก็เลยมาพูดให้ฟังนี่แหละ คือ10โอ้ อ้าวสวัสดีค่ะน้องหงก็เข้ามาเหมือนกัน สวัสดีค่ะน้องหง มีเพื่อนแล้วถูกใจถูกใจ สงสารน้องก็จะลงเหมือนกันพี่แพทไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะน้องจะลงมาแล้วน้องก็จะไปในเมืองเหมือนกันจะไปซื้อผ้า ใช่ใช่อันนี้เอว24เด้อันนี้เป็นล็อตใหญ่จะเป็นเอว24ขึ้น ว่าไม่ใช่24 24หน่อยสุดบ่วะ24 22 20เหมือนพี่แพทเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แพท รัดแน่นค่ะแก <laughs> ยากไหมคะ โอ้ ของผู้หญิงผู้ของผู้หญิง
แล้วยังสิบ้านมัดแหละนั่นบอกขัว
ไม่จ้าไม่จ้า มัน299
อันนี้ล่ะ
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเลยสินค้ากระบอก แต่ว่ามันสิมีตัวนี้เด้อ ตัวนี้ถูกนี่ เป็นยังได้พากันไปฮอดไซแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องป้องไปพากันฮอดไปฮอดไซแล้ว ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลงเมื่อเช้านี่ ไปอันไทยเขาโพดลง ป้ากับโพดกับเจ้า ก็เลยได้หนึ่งคลิปคอมเมนต์วันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะพี่แพท หนูตอบได้ไม่กี่คนเอง หนูตอบ ประมาณที่ภาพนิ่งพี่แพท ไลฟ์เปิดการมองเห็นเฉยๆต้องไลฟ์ประมาณ30 นาทีอะค่ะ คิดถึงจังเลย <laughs> ยังไม่ไป มีเพื่อนแล้วถูกใจถูกใจ สงสารได้299
อันนี้ล่ะ
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเลยสินค้ากระบอก แต่ว่ามันสิมีตัวนี้เด้อตัวนี้ถูกนี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่แพทสวัสดีค่ะ <laughs> เปิดการมองเห็นแต่พี่แพท ไลฟ์แป๊บหนึ่ง งามตามงานของเราตามใจฉันไม่ต้องหง หัวตออกมาวังเทียง หัวตออกมาวังเทียงท่าน แกจะขึ้นหน้าฟีดหนูประจำเลยเวลาหนูเปิดเจอนะ เปิดเจอเห็นนะ <laughs> เวลาหนูเปิดเจอนะจะเจอน้องแหม่มประจำเลย แต่หลังๆนะพี่แพทพี่วาสนา ฟังพี่อ่านให้ฟังอ๋อ น้องหงไม่เห็นคอมเมนต์เหรอ159นี่ดูสิ
โอ้เป็นหัวยุ้ง
ดูสิ เป็นหัวย้มเป็นรุ่นถูกนะ อันนี้ก็ของผู้ชายเหมือนกันแต่ว่าเข้ามาที่พี่แพทที่แรกอะเงียบมากเลย จะมีคนเข้ามาไหมเนาะ เอารอ เพื่อนๆรอพี่ๆเฮ้ยพี่แพท นอนดึกมากเลยตอนนี้น่ะ ตาผัดเตียนเลี้ยวเนี่ยโอ้โหนอนดึกมากเลย